เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นางสาวอินดี้ ตอน หยุดเรียนเพราะประจำเดือน วันนี้นางสาวอินดี้ตื่นนอนแล้วรู้สึกไม่สบายตัว เธอรู้สึกว่ามีอะไรแฉะๆอยู่บนผ้าปูที่นอน
นั่นไง ว่าแล้วอาการแบบนี้ประจำเดือนตามเคย เฮ้ยน่าเบื่อหน่ายจริงๆเลย ชีวิตผู้หญิงเนี่ยนะ เลอะผ้าปูอีก
อินดี้ เช้าแล้วยังไม่ใส่ชุดนักเรียนอีกเหรอลูก เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก
แม่คะ หนูปั่นผ้าปูที่นอนทิ้งไว้อะรบกวนแม่ตากให้หนูหน่อยได้ไหมอะขืนรอเครื่องปั่นเสร็จนะหนูสายแน่เลย
ได้สิจ๊ะ ว่าแต่ทำไมมาซักตอนนี้ล่ะลูก
ก็ประจำเดือนนะสิคะ ชอบมาตอนที่หนูหลับทุกทีเลย ตื่นมาก็เลยเลอะเลยค่ะแม่เนี่ย
เอาละเดี๋ยวแม่จะจัดการให้ อย่าทำหน้างอแงนักสิลูก ร่าเริงหน่อย หน้าบึ้งแบบนี้จะยิ่งทำให้เบื่อนะ รีบกินข้าวแล้วไปโรงเรียนนะจ๊ะ อ้อ แล้วอย่าลืมข้อควรระวังในช่วงที่เป็นประจำเดือนล่ะ
ค่ะแม่ รับทราบ โยโยโย่ <laughs> ล่าเริงพอไหมคะแม่
อินดี้ เป็นอะไรอ่ะ หน้าดูบอกบุญไม่รับเลย
เป็นประจำเดือนนะดิ เบื่อจะแย่อยู่แล้ว
โถ เป็นอยู่ทุกเดือน เบื่อไปก็เท่านั้น ตราบใดที่มีมดลูก ของมันต้องมาน่ะนะ ฉันน่ะก็ไม่ต่างอะไรจากเธอหรอก มาทุกเดือนเหมือนกัน มันถือเป็นหน้าที่สำคัญของผู้หญิง พระเจ้าอ่ะได้สร้างเรามาแบบนี้
พูดเยอะ
อ้าว พูดน้อยก็ไม่ใช่ฉันสินะ ว่าแต่วันนี้มีแข่งบาสในชั่วโมงพละนี่นา อินดี้ไม่น่าจะเล่นได้แล้วอ่ะเนอะ
โอ๊ย เนี่ยแหละที่เซ็งสุดๆน่ะ ฉันนะอุตส่าห์ซ้อมหนักก็พอรู้ว่าพี่เป็ดจะมาเป็นกรรมการให้ ฉันอยากให้พี่เป็ดเขาเห็นว่าฉันเก่งสุดยอด แล้วไงล่ะทีเนี้ย เมนมา โอ้ยเบื่อ เบื่อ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 
แล้วเธอปวดมากไหมล่ะ
ก็ไม่นะ แค่ไม่สบายตัวแบบไม่คล่องตัวน่ะ
ฉันก็เคยอ่านมานะ ไอ้ข้อควรระวังที่ผู้ใหญ่เขาบอกเรามาน่ะ บางเรื่องมันก็เป็นแค่ความเชื่อนะ ใช่ๆ อย่างเช่นที่เขาบอกว่าห้ามกินน้ำมะพร้าว เพราะจะทำให้ประจำเดือนหยุดไหล จริงๆ แล้วน่ะกินได้นะ แต่ว่าไม่ต้องกินเยอะมากจนเกินไป มันอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนด้วยน่ะ จริงด้วย ของเย็นก็เหมือนกัน ที่บอกว่ากินแล้วจะเป็นลิ่มเลือดน่ะ จริงๆ แล้วมันก็แค่ร่างกายจะปรับอุณหภูมิไม่ทันเท่านั้นเอง เรื่องออกกำลังกายก็ด้วย เขาไม่ได้ห้ามออกกำลังกายนะ อินดี้นั่งฟังข้อมูลที่เพื่อนเล่าอย่างสนใจ และคิดว่าถ้าเราไม่ไปกังวลหรือสนใจกับประจำเดือน ประจำเดือนมันก็จะไม่สนใจเราเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงคิดว่าจะทำตัวทุกอย่างตามปกติเหมือนกับทุกๆวัน
ฉันจะไปแข่งบาส ฉันจะไม่สนใจข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นแล้ว
เธอแน่ใจนะอิน
ใช่ นอกจากจะไปเล่นบาสนะ อะไรที่คนโบราณเขาห้าม ฉันจะทำหมดเลย เช่น กินน้ำเย็น กินไอติม กินน้ำอัดลม กินน้ำมะพร้าว แล้วก็ออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ย พิสูจน์ไปเลยว่าเป็นประจำเดือนก็ทำได้ทุกอย่างตามปกติแหละ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเบื่อเวลาที่เมนมาไง
ว่าไงก็ว่าตามกัน เย้ วันนี้อินลงแข่งบาสแล้ว พวกเราต้องชนะแน่ๆเลย วันนี้ทั้งวัน อินดี้ทั้งเล่นบาส กินไอศครีม ดื่มน้ำเย็น น้ำอัดลม และก็น้ำมะพร้าว เรียกได้ว่าฉีกทุกกฎความเชื่อ เมื่อกลับไปถึงบ้าน อินดี้ก็ไม่มีอาการปวดท้องแต่อย่างใด ก็ยิ่งทำให้เธอเชื่อสนิทใจว่าสิ่งที่ทำในวันนี้ไม่มีผลอะไรกับประจำเดือนเลย
ลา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  อินดี้มั่นใจทุกท่วงท่า เย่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 เชอะแค่ประจำเดือนลิอาจจะมาขัดขวางไลฟ์สไตล์ของอินดี้
วันนี้ดูร่าเริงนะเรา เมื่อเช้ายังเห็นหน้าบูดอยู่เลย
เมื่อเช้าก็เป็นเรื่องของเมื่อเช้าค่ะแม่
จ้า งั้นวันนี้อย่านอนดึกนะ พักผ่อนเยอะๆ ร่างกายอ่อนเพลีย รู้ไหม
ค่ะแม่
อินดี้นอนหลับสนิทด้วยความอ่อนล้า พอถึงรุ่งเช้าอาการต่างๆก็เริ่มมาแล้ว
โอ๊ย ทำไมปวดเมื่อยไปทั้งตัวแบบนี้นะ ท้องก็ปวด ลุกไม่ขึ้นเลยอะ <sighs> ปวดหัวมากด้วย ไม่ไหวแล้วอะ
แม่ที่กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ เห็นว่าอินดี้ยังไม่ลงมาสักทีจึงขึ้นไปตามที่ห้อง อ้าว อิน ทำไมไม่รีบลุกขึ้นไปอาบน้ำล่ะลูก จะสายแล้วนะ
แม่คะ ไม่ไหวแล้ว
อ้าว ไม่สบายเหรอลูก ไหนแม่ดูซิ ตายจริง ตัวร้อนจี๋เลย สงสัยจะเป็นไข้ทับฤดูแน่ๆเลยอ่ะ ปกติอินไม่เคยเป็นแบบนี้นี่ เมื่อวานไปทำอะไรมาหรือเปล่าจ๊ะ
เยอะเลยค่ะแม่ ทั้งหมดที่เป็นข้อควรหลีกเลี่ยง หนูทำหมดเลย หนูอยากพิสูจน์ความเชื่อ
เฮ้ย วัยรุ่นเนี่ยนะ ความเชื่อตามแบบโบราณที่ว่าน่ะ มันไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ แต่มันต้องพอดี เช่น ออกกำลังกายได้ แต่ต้องเบา กินน้ำเย็นได้ แต่ต้องน้อยๆ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วย เราต้องรู้ตัวเราเองสิลูก
รู้แล้วค่ะแม่ ตอนนี้รู้ซึ้งมากๆเลยค่ะ แม่ช่วยโทรลาป่วยให้หนูด้วยนะคะ
จ้า งั้นเดี๋ยวกินข้าว กินยาแล้วพักก่อนนะ ถ้าช่วงบ่ายอาการยังไม่ดีขึ้น แม่จะพาไปหาหมอ นอนซะนะลูก
ในที่สุดก็ต้องมาหยุดเรียนเพราะประจำเดือน ทรมานด้วย แนนซี่ยายอินนะดิ ตอนนี้เดี้ยงแล้ว
ฮะ ไม่น่าเลย อาการหนักเลยเหรอ
เห็นว่าทั้งไข้ขึ้น ปวดตามตัว ปวดท้อง น่าจะทุกอย่างที่นางทำกิจกรรมทั้งหมดนั่นแหละ
รู้สึกแย่เลยอะ
นั่นสิ ไม่น่าสนับสนุนเลย ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ